สวัสดีค่ะทุกคนพี่ละปุ๋ยเพจพันทิปช่อง YouTube พันทิปนะคะตอนนี้พี่ละปุ๋ยอยู่ที่เมืองเฟืองค่ะทุกคน พี่ละปุ๋ยมาพักอยู่ที่วังโววังโงรีสอร์ทนะคะที่วังโงรีสอร์ทเนี่ยค่ะเขาจะเป็นรีสอร์ทอยู่กลางเขาเรียกว่าอยู่กลางเป็นเกาะอะค่ะทุกคนเป็นเกาะเล็กๆก็อยู่เรียกว่าอยู่กลางดอน ถ้ามาที่เนี่ยค่ะเราจะต้องนั่งแพขนานยนต์นะคะโดยการที่เอารถเราเนี่ยค่ะข้ามแพขนานยนต์มาที่ฝั่งนี้นะคะทุกคน ลักษณะแพขนานยนต์ก็จะเป็นแพเล็กๆขนาดใส่รถได้หนึ่งคันค่ะ เมื่อคืนนี้เราข้ามรถเราเอารถตู้นะคะข้ามแพขนานยนต์มาฝั่งนี้ค่ะทุกคนตอนนี้ขณะนี้เราอยู่ฝั่งเกาะนะคะซึ่งเป็นเกาะเล็กๆบนเกาะนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเป็นที่อยู่ของของชาวบ้านด้วยนะคะทุกคนแล้วก็จะมีรีสอร์ทอยู่สองสามรีสอร์ทจะมีแพด้วยค่ะแต่เรือนที่เราพักก็จะเป็นเรือน จะเป็นเรือนที่อยู่ริมน้ำเราไม่ได้ไปพักในแพนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่ละปุ๋ยจะพาทุกคนไปดูที่พักนะคะ ตัวแพขนานยนต์เนี่ยค่ะทุกคนพี่ละปุ๋ยเห็นว่าเขาก็จะเอาเป็นแพเนี่ยนะคะแล้วมาวางอยู่บนตัวเรือค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่ละปุ๋ยจะพาไปดู แพเขาก็คือเอาไม้แผ่นไม้นะคะทุกคนมาต่อเป็นแพแล้ววางไว้บนเรือแล้วเขาก็จะขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เรือเนี่ยนะคะทุกคนแล้วข้ามไปนะคะอันนี้เป็นวิธีการข้ามฟาก ของเขาโดยที่พารถค่ะเห็นไหมคะ ที่พี่ละปุ๋ยมาก็จะมีรถหนึ่งคัน
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงบริเวณบ้านพักแล้วนะคะทุกคน บ้านพักเราจะอยู่ริมน้ำแบบนี้เลยค่ะ ตัวบ้านเป็นเรือนไม้ชั้นเดียวเนี่ยค่ะ แต่ว่ายกสูง เพราะเนื่องจากว่าพื้นตรงนี้เป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็นเนินนะคะ เขาจะไม่ได้ถมที่เพื่อให้เรียบเสมอกัน ดังนั้นเขาจะใช้วิธีโบราณก็คือ ใช้เสาปักลงไปในพื้น โดยเสาแต่ละต้นก็ความสูงไม่เท่ากัน ซึ่งเสาเนี่ยตัวเสาจะไปปรับระดับ พื้นบ้านค่ะ ให้เป็นพื้นเสมอ บ้านพักก็ค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะคะ มองจากหน้าบ้านพักลงไปก็จะเห็นแม่น้ำชื่อว่าแม่น้ำรีกค่ะ แม่น้ำตัวนี้เป็นน้ำซึ่งไหลแรงมากเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ ที่บริเวณเอ่อด้านหน้าแม่น้ำค่ะ ทางโรงแรมหรือที่พักเนี่ยเขาก็ได้ทำเป็นแพ ไปวางไว้หลายแพเลยค่ะ ทุกคนประมาณ สี่ห้า แพนะคะ เพื่อให้คนลงไป นอนเล่นนั่งเล่นหรือว่าตักบาตรตอนเช้าค่ะ ถ้าเรามีความประสงค์จะตักบาตรนะคะ เราก็แจ้งทางโรงแรมไว้ ทางโรงแรมก็จะเตรียมชุดตักบาตรอันประกอบด้วย เขาก็จะมีตะกร้านะคะ หนึ่งตะกร้า ในตะกร้าก็จะใส่ตัวข้าวเหนียวมาหนึ่งกระติกนะคะ แล้วก็จะมีผ้าสีขาวผืนใหญ่ เขาเรียกว่าผ้าสบายสีขาว ให้เรามาหนึ่งผืนสำหรับห่มเวลาที่ตักบาตรนะคะทุกคน แล้วก็จะมีขนม ขนม ที่เป็นแท่งๆอะค่ะ ใส่มาในตะกร้า เขาจะมีแค่นี้ค่ะ เขาจะไม่มีอาหารหรือกับข้าว แล้ว เราจะต้องมานั่งรอตักบาตรตอนประมาณหกโมงครึ่งนะคะทุกคน เพราะว่าพระจะเริ่มมา ถึงที่พักบริเวณหน้าที่พักตอนหกโมงครึ่ง พระจะมีมาสามเรือค่ะ เราก็นั่งรอจนครบเรือสามลำ ในแต่ละลำก็จะมีพระสามองค์นะคะ แล้วก็จะมีคนขับเรือ แต่เวลาที่เราตักบาตรนะคะทุกคน เราจะต้องตักบาตรอะสะพระสามองค์ แล้วพระองค์สุดท้ายอะก็จะยื่นฝาบาตรมา อันนั้นน่ะเป็นสำหรับว่าใส่ปัจจัยเพื่อที่จะเป็นทุนการศึกษาค่ะ
ตั้งใจรับพรเด้อ นิจานิจังวุธาปัญจายิโนจัตตารโอธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุอนุโมทนาสาธุบุญเด้อ
แม่น้ำที่ไหลผ่านด้านหน้ารีสอร์ทของเราคือแม่น้ำรีกค่ะ แม่น้ำรีกเป็นแม่น้ำที่มีความใสแล้วก็ไหลค่อนข้างแรงนะคะ เขามีบริการเรือล่องชมแม่น้ำรีกค่ะ โดยการที่ เรือจะมีสองขนาด ขนาดที่พี่หลับปุ๋ยนั่งเนี่ยจะนั่งได้ประมาณสิบกว่าคนขึ้นไปค่ะ แล้วก็เป็นเรือสองชั้นสามารถขึ้นไปชมวิวด้านบนได้ด้วย ค่าบริการก็คือชั่วโมงละ สี่แสนห้าหมื่น กีบ ตกประมาณชั่วโมงละ เจ็ดร้อย บาทค่ะ คณะของพี่ละปุ๋ย ใช้เวลาในการล่องเรือชมแม่น้ำ สอง ชั่วโมง เนื่องจากว่าเราจะทานอาหารบนเรือด้วยค่ะ
กำลังลงเรือกันนะครับ
สบายดี
สบายดี อ่ะ
เมื่อลงเรือแล้วนะคะ เรือก็จะพาเราไปเทียบกับเรืออาหารนะคะ เรืออาหารเนี่ยเขาจะเป็นเรือที่ ล่องตามแม่น้ำขายแล้วก็จะแวะพักไปตามจุดต่างๆค่ะ เรา แล่นเรือมาเทียบที่เรืออาหารแล้วก็สั่งอาหารขึ้นมาทานบนเรือนะคะ อาหารที่ เขามีให้บริการก็คือส้มตำไก่ย่าง แหนมจะเป็นอาหารประมาณง่ายๆแบบนี้
สีนะระวังบาดมือนะ ไฮเนเก้น ไฮเนเก้น แล้วปิ้งไก่สองตัว ไฮเนเก้น โอ้ก็เดี๋ยวผู้จัดการเขาจะมาอยู่ อายเขากินเป๊ปซี่
เจ้าของเรือค่อนข้างดีเลยค่ะ เพราะในขณะที่เราลงเรือมาแล้วก็เอานำเรือมาเทียบกับ เรืออาหารแล้วก็สั่งอาหารจนกระทั่งอาหารขึ้นบนเรือเนี่ยนะคะ เขาจะยังไม่ได้เริ่มนับเวลานะคะ เขาจะเริ่มนับเวลาก็ต่อเมื่อนำออกจากตรง ที่เรือขายอาหารเริ่มล่องชมจริงๆเขาเขาก็จะแจ้งว่าเขาจะเริ่มนับเวลาแล้ว
เบียร์ทำวง เจ๋วเจ๋วสวยสวย ไข่เจ็บ ดาบมังกรจกเบียร์ทำวง
เมื่อเรานั่งชมเรือในแม่น้ำรีกไปได้สักประมาณหนึ่งชั่วโมง อากาศก็ค่อนข้างเย็นมากเลยค่ะ แล้วก็ท้องฟ้าก็ทำท่าครึ้มๆเหมือนฝนจะตก เหมือนลมค่อนข้างแรงอะค่ะ ทางเรือเนี่ยเขาก็ดีมากเลย เขาก็จะแวะมาที่พักเรานะคะ เพื่อที่จะเทียบท่าให้เราอะขึ้นมาพักอยู่ด้านบนก่อน จนกระทั่งมั่นใจว่าไม่มีลมฝนพายุแล้ว เขาก็ให้เรานั่งเรือต่อโดยการที่เวลาเขาก็จะหยุดไว้ณขณะนั้น เมื่อเขาเอามาส่งให้เรานั่งพักนะคะ พอเรามาลงเรืออีกรอบนึง เขาก็จะเริ่มนับเวลาต่อจนครบสองชั่วโมงค่ะ
นี่ ขนของเอากระเป๋าไปไว้ห้องแล้วก็ลงมาขี่เรือ
เมื่อเราเช็คเอาท์จากรีสอร์ทนะคะ เราจะไม่ได้ใช้วิธีการที่ขึ้นแพขนานยนต์กลับค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ให้รถข้ามแพขนานยนต์มารับนะคะ เราเกรงว่าจะลากกระเป๋าข้าม เกาะเนี่ยไปเป็นระยะทางค่อนข้างไกล ดังนั้นเราจึงใช้วิธีใหม่ก็คือให้เรือค่ะมารับที่ท่าน้ำแล้วก็นำไปส่งที่ท่ารถที่ตอนขามาที่เรามาค่ะทุกคน ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พี่ละปุ๋ยด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ